สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ Yaa Oagui นะคะ อยู่บนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะกำลังจะเดินทางไปตลาดธนบุรี สนามหลวงสองเขตทวีวัฒนานะคะ ก็ไม่ได้เดินทางมาที่นี่ นานมากแล้วนะคะ คุณป้าเนี่ยมีจุดประสงค์ที่จะมาหาซื้อปลาอโรวาน่าหรือปลามังกรทองนะคะ เดินไปเดินมานะคะ ก็เจอปลาที่สวยถูกใจเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน ก็ราคาตัวนี้นะคะ สองหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าสามารถลดต่อรองราคากับเจ้าของร้านได้ในราคาที่พอใจแล้วนะคะ ก็ใส่ถุงเลยจ้า หิ้วกลับบ้านเลยนะคะ คุณปานะคะ ก็ไม่ได้เลี้ยงปลามังกรมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะคะ หลังจากที่บ้านเราเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศกันแล้วกลับมา คือออกซิเจนปลาไม่ทำงานนะ ปลาก็ตายทั้งตู้เลยนะคะ ตอนนี้เขาก็อยากจะเลี้ยงขึ้นมาอีกแล้วเนาะ และอันนี้นะคะ คุณปาก็เลี้ยงปลาเสือไว้นะคะ ซึ่งปลาเสือตัวนี้นะคะ ราคาที่ต่อได้คือ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นลายที่สวยถูกใจคุณปาเลยนะคะ คนที่เขาชอบเนี่ยเขาก็จะดูเป็นเนาะว่าลายแบบไหนสวยแบบไหนอะไรประมาณไหนนะคะ ทุกคน และยาเองนะคะ ก็เลี้ยงปลามังกรทองสีแดงตัวนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทนะ แต่คุณปาก็ไม่ได้ชอบสีแบบนี้นะคะ ชอบสีทองค่ะ แล้วเราก็ได้ปลาจากร้านโอเคฟ้าใส ซึ่งเคยซื้อมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วค่ะ หลังจากได้ปลาเรียบร้อยนะคะ ก็จะพาเด็กๆมาที่ถนนอักษะนะ มาชมวิวที่นี่สักหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ไม่ได้มาเส้นนี้นานมากๆแล้วนะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยไม่เคยมาถนนเส้นนี้เลยนะคะ ก็เลยพามาดูต้นเสาไฟที่เคยมีราคาแพงที่สุดในบ้านเรานะคะ ให้เขาได้รู้จักนะคะทุกคน ยังเล่าประวัตินู่นนี่นั่นของเสาไฟต้นนี้ เอ่อ ถนนเส้นนี้ให้ลูกฟังด้วยนะคะทุกคน ก็วนรอบใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรทานกันนะคะ อากาศก็จะเปลี่ยนแปลงเนาะ เดี๋ยวมัว เดี๋ยวฟ้าใสนะ งงๆมากๆเลยนะคะทุกคน สุดท้ายนะคะ เราก็มาจบที่ตลาดสดธนบุรีนะคะ แถวถนนบรมราชชนนีเนาะ ก็เก็บภาพร้านซีฟู้ดมาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน เราก็มากินกุ้งดองซีอิ๊วกันนะ แล้วก็แซลมอนซาซิมิ หอยตลับผัดพริกนะคะ แล้วก็มีแซลมอนดองซีอิ๊วด้วยเนาะ แล้วก็ร้านนี้เลยนะคะ เข้าท่ามหาชัยนะคะ ที่เราจะถ่ายคลิปกันนะ ก็คือนี่เลยแทนแทนแทน อยากสั่งทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าอยากกินหอยนะ ก็เดินวนไปวนมาเจอหอยนี้นะจ๊ะ คนขายบอกว่าพี่เคยกินไหม เราก็บอกไม่เคยนะ แล้วเราก็เลยถามเขาว่าเธอเคยกินไหม เขาบอกไม่เคยเหมือนกัน ก็เลยสั่ง สั่งมาลองกินดูนะคะ เขาเรียกว่าหอยตาวัวนะทุกคน เป็นครั้งแรกเลยนะที่อยากจะลองกินนะคะทุกคน ก็สั่งไปนะคะ โลละสองร้อยแปดสิบหรือสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนะ ยาจำไม่ค่อยแม่นนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะใช้เวลาทำในนานมากๆเลยนะ ยาสั่งเป็นนึ่งนะคะทุกคน สั่งกุ้งเผาเสร็จแล้วนะ ทีหลังด้วยนะ แต่ได้กุ้งเผาก่อนนะคะ หอยตาวัวเนี่ยก็จะเป็นหอยที่อยู่ทะเลอันดามันนะคะอ่าวไทยของเราค่ะ ก็จะอยู่ในทะเลน้ำลึกนะคะทุกคน นี่นะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แกะออกมานะ ฝาที่ปิดปากหอยอะทุกคนมันจะมีรูปร่างลักษณะเหมือนดวงตานะคะทุกคน แต่ว่ายาไม่รู้ว่าเหมือนตาวัวจริงหรือเปล่านะ ก็คงจะใช่นะ ไม่งั้นเขาคงไม่ตั้งชื่อนะคะ รสชาติของหอยตาวัวนะคะ ก็รสชาติของมันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ แล้วก็หวานน้อยเนาะ มันไม่ค่อยนุ่มอ่ะ คือถ้าคนชอบทานหอยนะคะ เขาก็จะชอบทานรสหวานของหอยแหละ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ถูกใจครอบครัวเราเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลเลยนะคะ มาซูมกันใกล้ๆชัดๆเลยนะ หอยตาวัวก็มีลักษณะแบบนี้เลยค่ะทุกคน ก็เคยหายจากประเทศของเราไป ยี่สิบ ปีนะคะ เท่าที่ยาอ่านจาก Google เนาะ แต่ว่าช่วงนี้ธรรมชาติของทะเลเรากลับคืนมานั่นเองนะ หอยเลยกลับมาให้เราได้กินค่ะ และหลังจากทานเสร็จนะคะ เราก็เดินทางกลับบ้านกันเนาะ ผ่านวัดพระแก้วก็เลยถ่ายภาพสวยๆมาฝากค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เจเจียน see you next time ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ring the bell เป็นกำลังใจให้ยาด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวยมากเลยนะคะทุกคน